ผมสวัสดีครับบ่าวสงกรานต์ครับ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องการสัมภาษณ์ครับ การสัมภาษณ์กับตรวจโรคเนาะอันนี้เป็นแบบใหม่เนาะครับ คือว่าคุมื้อนี้บอกก่อนเลยนะครับว่า สถานการณ์ การแพร่ระบาดเนาะของเชื้อโควิดเนาะ มัน มันมันเฮ็ดให้บ่คือเก่าครับมันเฮ็ดให้บ่คือเก่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนาะ อันนี้บอกก่อนครับผมได้ข้อมูลมาจากรุ่นอ้ายเนาะรุ่นอ้ายรุ่นหลังที่ไปสัมภาษณ์รุ่นหลังผม ผมไปสัมภาษณ์ก่อนผมก็ บอกวิธี ว่าไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะผมได้ลงคลิปบอกไปแล้วล่ะสำหรับกลุ่มผมเนาะ อันนี้เป็นของกลุ่มหลังครับอาจสิเป็นของกลุ่มเก่าเนาะ อาจสิเป็นของกลุ่มเก่าที่เพิ่นไปสัมภาษณ์ทีหลังเนาะ บัดทีนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับมื้อนี้ ผมสิมาบอกกัน แล้วก็ อันนี้เป็นข้อมูล ของรุ่นรุ่น รุ่นใดเนี่ยจำบ่ได้นะครับแต่ว่าเพิ่นไปสัมภาษณ์วันที่สิบเก้านี่เนาะ เพิ่นบ่ทันได้ไปสัมภาษณ์เนาะแต่ว่าเป็นข้อมูล ว่าสิไปสัมภาษณ์วันที่สิบเก้าเนาะผมก็ได้สอบถามเพิ่นเพิ่นก็ได้ส่ง พวกเอกสารพวกหยังมาให้ผมเบิ่งเนาะผมผมก็ได้อ่านเบิ่งแล้วนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ มื้อนี้ผมมาเว้าให้ฟังครับ ก็คือ ก็คือว่าการสัมภาษณ์นี่เดี๋ยวผมสิอ่านให้ฟังเนาะ ขั้นตอนการสัมภาษณ์และตรวจ สุขภาพเนาะเนาะอันนี้เป็นเป็นแบบใหม่เนาะเป็นแบบใหม่บ่เป็นแบบของบ่าวสงกรานต์เนาะอันนี้เป็นแบบใหม่ครับ ข้อแรกนี่ ให้ดูวันนัดสัมภาษณ์และตรวจสุขภาพที่มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดวันที่หนึ่งพฤษภาเนาะ อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับอันนี้ให้เบิ่งในกลุ่มไลน์นะครับ ผมสิบอกไว้เลยครับการการเบิ่งเอกสารในกลุ่มไลน์ที่สำคัญที่สุดเจ้าต้องเข้าไปเบิ่งในโน้ตให้เป็นนะครับ มันสิเขาเจ้าสิ ลงไว้ในโน้ตล่ะแอดมินสิลงไว้ในโน้ตห่าเที่ย เจ้าเว้ากันเจ้าพิมพ์หากันจั่งซี้บางเที่ยมันหาบ่พ้อเนาะให้เข้าไปเบิ่งในโน้ตครับแอดมินเขาสิแจ้งไว้ในโน้ตเนาะ อันนี้เป็นของกลุ่มของเขาเจ้าเนาะอันนี้บ่แม่นกลุ่มของผมดอกแต่ว่าผมเอากลุ่ม กลุ่มหลังๆผมที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่คือกันกับผมนะอันนี้ผมผมเอามาเว้าให้ฟังเนาะเนาะ ให้เบิ่งให้เบิ่งใน ไลน์ นะครับเขาสิแจ้งใน ไลน์ มื้อมื้อใดมื้อใดที่สิมาสัมภาษณ์เนาะ แล้วก็ข้อสองครับเอกสารที่ต้องเตรียมมาในมื้อตรวจสุขภาพ นะครับในในมื้อสัมภาษณ์ตรวจสุขภาพครับ สิมีนะครับสิมี หนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะครับเล่มจริงพร้อมถ่ายสำเนานะครับ เล่มจริงพร้อมถ่ายสำเนาอันนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วล่ะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดก็เฮ็ดคือกันล่ะครับเฮ็ดคือกัน ถ่ายถ่ายตามหน้าที่ผมบอกนะครับถ้าไผบ่ทันได้เบิ่งก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังผมก็ได้เนาะผมผมมีลงบอกให้แล้วสิบแผ่นนะครับสิบแผ่น แล้วก็ สำเนาบัตรประชาชนจำนวนสองแผ่นเนาะอันนี้ของเจ้าของนะครับอันนี้ของตัวท่านเองเนาะ ของตัวพี่น้องเองผู้ผู้ไปสมัครเนาะ สองแผ่นนะครับผม สำเนาใบขับขี่ครับสำเนาใบขับขี่ถ้ามีก็ถ่ายเอกสารไปนำนะครับแผ่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็สำเนาญาติผู้ติดต่อฉุกเฉินเนาะ ญาติผู้ติดต่อฉุกเฉินนี่เป็นพ่อแม่เป็นแฟนจั่งซี้ก็ได้เอาของไผก็ได้เนาะว่าแต่ติดต่อได้ เป็นติดต่อฉุกเฉินนะครับเนาะหนึ่งแผ่น แล้วบัดทีนี้บัดทีนี้นี่แหละมันมันสิมีการเปลี่ยนแปลงหม้องนี้แหละ คือว่าเอกสารนี่เตรียมเตรียมเตรียมคือผมทุกอย่างเนาะแต่ว่านี่มันสิมีการเปลี่ยนแปลงเนาะมันสิมีการเปลี่ยนแปลง นี่ล่ะผมมาเว้าในมื้อนี้ล่ะเนาะเนาะ ก็คือว่าให้เรานี่เตรียม รูปถ่ายนะครับรูปถ่ายให้เตรียมมาเองเนาะให้เตรียมมาเอง รูปถ่ายให้เตรียมมาเอง ถ้า <coughs> ถ้าผู้ใด อันนี้อันนี้ผมแนะนำนะอันนี้อันนี้ผมแนะนำของผมเนาะ ถ้าถ้าผู้ใดที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดจั่งซี้อยู่ต่างจังหวัดที่ขึ้นมา ที่ขึ้นมาหาหม้องพักอยู่ข้างกรมแรงงานจั่งซี้อยู่ข้างกรมแรงงานจั่งซี้ ให้ไปถ่ายร้าน ร้านถ่ายรูปถ่ายเอกสารหม้องหม้องที่ผมไปก็ได้ครับมันมันสิง่ายอยู่มันสิง่ายกว่า ถ้าแป๊บเดียวครับสมมุติสมมุติเจ้านี่แม่นบ่สมมุติเจ้า มาสัมภาษณ์ตรวจโรคจั่งซี้มา มาสัมภาษณ์ตรวจโรควันที่สิบเก้าจั่งซี้แม่นบ่ เจ้าขึ้นมาตั้งแต่ สิบเก้าขึ้นมาตั้งแต่ สิบแปดก็ได้สิบ สิบเจ็ดสิบแปดจั่งซี้ มาถ่ายรูปมามาถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับมามาถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าถ่ายรูปนี่เขาเจ้าสิไปตัดต่อครับเขาเจ้าไปตัดต่อใส่สูทผู้ไทยเนาะเขาเจ้าไปตัดต่อคือว่าร้านนั้นร้านอยู่ข้างกรมแรงงานนั่น เป็นหยังผมคือแนะนำเพราะว่า เพิ่นรู้นะครับเพิ่นรู้ว่าตัดต่อแบบใดเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะมันมันง่ายครับ แต่ว่าถ้าถ้าท่านบ่สะดวกเนาะถ้าเจ้าบ่สะดวก เจ้าก็ หา ถ่ายร้านแถวบ้านก็ได้นะครับถ่ายร้านแถวบ้านก็ได้บ่บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่าต้องได้ตามขนาดเขาเจ้าเด้อต้องได้ตามขนาดแบบว่า ถ่ายรูปขอวีซาเนาะครับเนาะ รูปถ่ายให้เตรียมมาเองครับ รูปถ่ายให้เตรียมมาเองครับรูปคือมีดังนี้นะครับรูปถ่ายถ้าถ้าเตรียมมาเองนะครับมันมันสิมีดังนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฟัง รูปถ่ายขนาดสองนิ้ว หน้าตรง พื้นหลังสีขาว แบบทั่วไปจำนวนห้าแผ่นนะครับ หน้าตรงก็คือแบบว่าจั่งซี้เนาะ จั่งซี้ถ่ายหน้าตรง พื้นหลังนี่สีขาวเนาะ พื้นหลังสีขาว จำนวนห้าใบนะครับเนาะ แล้วก็ รูปถ่ายหน้าตรงพื้นหลังสีขาว ขนาดรูป ห้าคูณห้าจุดห้าเซนนะครับ ขนาด ใบหน้านี่ สามจุดห้าคูณสี่จุดห้าเซนเท่านั้นนะครับ คือว่า ถ้าไปเฮ็ด ถ้าไปเฮ็ดแบบว่าร้านถ่ายเอกสารอิหยังจั่งซี้ ผมคิดว่าเอกสารผมผมคิดว่าไอ้ ในในอั่นเอกสารนี่ที่อ้ายเพิ่นส่งมานี่ผมผมคิดว่าแอดมินน่าน่าแจ้งในกลุ่ม LINE เนาะก็ลองก็ลองเข้าไปเบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งในโน้ตเอาเนาะ ผมคิดว่าน่าน่าแจ้งในกลุ่ม LINE ล่ะเพราะว่า ถ่ายขอวีซานี่ผมผมคิดว่ามันมันน่าสิถ่าย ถ่ายแบบเดียวกันเบิดเนาะถ่ายถ่ายคือกันเบิดเนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับ ก็เราเราก็บอกร้านเขาให้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ สำหรับถ่ายวีซานะครับสองใบก็คือ เป็นเจ็ดใบเนาะครับถ่ายมาทั้งเบิดเจ็ดใบเนาะ แล้วก็ แจ้งทางร้านก่อนถ่ายรูปเนาะครับให้ ให้ตัดต่อภาพนี่ให้ใส่สูท ผูกเนคไทอย่างสุภาพเนาะย้ำว่าต้องถูกต้องตามระเบียบ การการขอวีซาเนาะครับเนาะนี่แหละ มันสิยากอยู่หม้องนี้ล่ะห่าลางเที่ยบางบางร้านถ่ายเอกสารเขาเจ้าบ่เข้าใจเนาะเขาเจ้าบ่เข้าใจ นี่ ถ้า ถ้าไผอยากรู้เนาะถ้าไผอยากรู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลงลงให้ในเพจผมเนาะ แล้วก็สามครับ ในวันสัมภาษณ์และตรวจสุขภาพนี่นะครับนี่เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง บ่ต้องเดินทางมากรมแรงงานนะครับ อันนี้คือคือคือบ่คือกันกับกับของผมเนาะผมผมแล้วก็ได้ลองอ่านเบิ่งแล้ว คือว่าของผมนี่สิเดินทางไปกรมแรงงาน เดินทางไปกรมแรงงานปึ๊บ เขาเจ้าสิให้เอิ้นมารวมตัวกันแล้วเขาเจ้าสิ เอิ้นเข้าไปทีละกลุ่มเนาะหนึ่งสองสามสี่เนาะมื้อบ่าวสงกรานต์ไปสัมภาษณ์นี่มีอยู่สี่กลุ่มเนาะเขาเจ้าให้เอิ้นไปกลุ่มแรกกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่จั่งซี้นะแล้วก็ย่างขึ้นย่างขึ้นชั้นสองไปเพื่อเพื่อสิไปสัมภาษณ์ นะครับเนาะแต่ว่า อันนี้นี่ เขาเจ้าบ่ให้เดินทางไป กรมแรงงานนะครับ คือว่าเขาเจ้าบ่ได้สัมภาษณ์อยู่ในกรมแรงงานแล้วแล้วเขาเจ้าสัมภาษณ์จั่งใดนะครับเขาเจ้าสัมภาษณ์จั่งใด เนาะ <coughs> ไม่ต้องเดินทางมากรมแรงงานให้รอรับการสัมภาษณ์ ที่พักของตัวเองก็คือ เจ้าท่าสัมภาษณ์อยู่ห้องก็ได้สมมุติเจ้าเช่าห้องพักอยู่จั่งซี้เจ้าเช่าห้องพักอยู่จั่งซี้เจ้าก็ มา สัมภาษณ์ก็ได้ เขาเขาสิ โทรวิดีโอคอลมาเนาะ ให้สัมภาษณ์อยู่ห้องพักก็ได้ครับ โดยเตรียมโทรศัพท์มือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตโปรแกรมไลน์และสถานที่เหมาะสม เพื่อรับการสัมภาษณ์ทางวิดีโอคอลนะครับเนาะ โทรศัพท์นี่ต้องมีเน็ตตลอดครับ <laughs> โทรศัพท์ต้องมีเน็ตตลอดแล้วก็ ไลน์เนาะต้องต้องเบิ่งไลน์อันนี้อันอันนี้ผมขอแนะนิดนึงนะครับ คือว่าผมผมได้สอบถามอ้ายเขาเจ้าแล้ว เพิ่นบอกว่าถ้าแอดมินบ่โทรมาเราก็ทักไปหาแอดมินก็ได้เนาะครับ เขาเจ้าจั่งสิได้สัมภาษณ์เราเร็วเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นเพิ่นบอกผมมาเดะอันนี้คือผมเพิ่นบอกผมมาเนาะ <coughs> ให้แอดมิน ให้แอดไลน์เจ้าหน้าที่ สัมภาษณ์ แต่ละกลุ่มก่อนหกโมงครึ่งเนาะครับเนาะ ก่อนหกโมงครึ่งนี่แอดไลน์ไปเนาะแอดไลน์ไป เจ้าหน้าที่จะเป็นคนโทรติดต่อเพื่อรับการสัมภาษณ์ แต่ละคนในเวลาเจ็ดโมงเป็นต้นไป คือว่าหกโมงครึ่งนี่เราต้องเราต้องแอดไลน์แล้วเนาะเราต้องแอดไลน์แล้วว่าเราสิได้สัมภาษณ์กับผู้ใดจั่งซี้เนาะประมาณนี้เราสิได้สัมภาษณ์กับผู้ใด เราก็แอดไลน์ไปหาเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิโทรกลับมาหาเราเพื่อได้รับการสัมภาษณ์เนาะ คือว่าโทรศัพท์นี่ จากจากหกโมงให้เปิดเน็ตไว้เลยจากหกโมงเจ็ดโมงเป็นต้นไปนี่เขาเจ้าสิเริ่มโทรแล้ว เขาเจ้าเริ่มโทรมาหาเราแล้วว่า สิได้สัมภาษณ์เขาเจ้าก็สิ ถามจั่งซี้ล่ะ ถามผ่านโทรศัพท์เนาะสัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์คือว่ามัน ก็เข้าใจอยู่ครับว่าช่วงนี้มันเป็นการแพร่ระบาดเนาะของเชื้อไวรัสโควิดเนาะครับเนาะ เจ็ดโมงเป็นต้นไปเมื่อผ่านการสัมภาษณ์แล้วให้เตรียมเอกสารและรูปเดินทางไปศูนย์ เรวดีโรงเรียนรามาธิบดีนะครับเนาะ คือว่าเจ้าสัมภาษณ์แล้วปึ๊บเนาะ ให้เจ้าเตรียมเอกสารครับเตรียมเอกสารก็คือผมบอกไปก่อนน่ะให้เตรียมเอกสารไป ไปตรวจสุขภาพอยู่โรงเรียนเรวดีเนาะ ถ้าบ่อยากให้เสียเวลานี่เจ้าถ่ายรูปเจ้าถ่ายรูปเจ้าได้รูปแล้วเนาะถ่ายรูปได้รูปแล้วปึ๊บ ให้เจ้าไปถ่ายอยู่โรงเรียนเรวดีเลยก็ได้ครับให้ไปถ่ายอยู่โรงเรียนเรวดีเลยก็ได้มันสิเร็วเนาะมันสิเร็ว แล้วก็หาหม้องเงียบๆเอาหาหาหม้องเงียบๆเพื่อเพื่อเพิ่นโทรมาจั่งซี้เพื่อเพิ่นโทรมาเราก็สิได้สัมภาษณ์ผ่านวิดีโอคอลของ LINE เลยนะ มันมันจั่งสิเร็วครับอันนี้ผมแนะนำเนาะอันนี้ผมแนะนำ เพราะว่าอ้ายอ้ายเพิ่นบอกว่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์แป๊บเดียวแต่ว่า ซั่วว่าสิได้ตรวจโรคตรวจหยัง ซั่วว่าสิแล้วซั่วว่าสิเสร็จนี่ตกไปก็บ่ายสองบ่ายสามจั่งซี้เนาะครับเนาะอ้ายเขาเจ้าบอกมาเนาะ <coughs> ศูนย์เรวดีแปดโมงนะครับ ศูนย์เรวดีน่า น่าจะเปิดแปดโมงนะครับ มีค่าใช้จ่าย สามพันสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้บ่รวมค่าถ่ายรูปนะครับ ถ้าไปถ่ายรูปอยู่กรมแรงงานนี่ ผมบอกแล้วเขาบ่ได้ให้เราไปสัมภาษณ์อยู่กรมแรงงานก็จริง แต่ว่าเราสามารถไปถ่ายรูปอยู่กรมแรงงานได้นะครับ ผมผมคิดว่าร้านร้านเอกสารถ่ายรูปอยู่กรมแรงงานนี่ผมผมคิดว่าน่าสิเปิดนะครับผมคิดว่าน่าสิเปิด จะแจ้งณศูนย์เรวดีนะครับ จะแจ้งเจ้าหน้าที่ ไปรอรับเอกสารที่เตรียมมาทั้งหมด สิมีเจ้าหน้าที่ไปเตรียม ก็คือว่าสิมีเจ้าหน้าที่นี่ไปไปเตรียมรับเอกสารของเราว่าเราเฮ็ดถูกบ่เฮ็ดเฮ็ดถูกต้องบ่จั่งใดนี่ต้องตรวจสอบเอกสารเบิ่งดีดีนะครับ เจ้าต้องตรวจสอบเอกสารเบิ่งดีดี เป็นหยังคือว่ามันสิบ่ได้เสียเวลา สมมุติเฮ็ดมาจั่งซี้เจ้าถ่ายรูปถ่ายรูปไปจั่งซี้บางเที่ยใส่เสื้อยืดคือผมนี่ไปถ่ายรูปใส่เสื้อยืดคือผมไปถ่ายรูปปึ๊บ แม่นบ่เอาไปให้เขาผมบอกเลยบ่ผ่านบ่ผ่าน เจ้าต้องใส่สูทผูกเนกไทให้เรียบร้อยนะครับ สูทแนะนำเป็นสีดำนะครับ สูทแนะนำเป็นสีดำให้เขาเจ้าตัดต่อเอามันมันสิง่าย เพราะว่าผมไปนี่ก็ทางร้านก็ตัดต่อเอาผมก็ไปยืนซอมเบิ่งอยู่ร้านเขาเจ้าตัดต่อเอาเขาเจ้าสิตัดเอาหม้องนี้เราไปเนาะเอาแต่ช่วงช่วงหัวเราไปปึ๊บแล้วก็เอาไปใส่รูปใส่รูปนี่คือใส่สูทผูกเนกไทนั่นล่ะนะครับ มันบ่บ่แม่นว่าใส่เสื้อยืดจั่งซี้ไปถ่ายรูปแล้วก็เอาไปให้เขาจั่งซี้มันบ่ผ่านเดะครับมันบ่ผ่าน มันต้องใส่สูทสีดำผูกเนกไทนะครับ เสื้อในนี่สีขาวนะครับ แล้วก็หลังตรวจสุขภาพเรียบร้อยให้เดินทางกลับบ้านได้โดยไม่ต้องรอผลตรวจ หลังจากตรวจแล้วสามวันจะประกาศผลทางกลุ่มไลน์นะครับ ตรวจสุขภาพแล้วปึ๊บนะครับ ตรวจสุขภาพแล้วปึ๊บเราก็เดินทางกลับบ้านได้นะครับ คือว่าได้ฟังผลตรวจจากหมอเล็กๆน้อยๆแล้วก็คือผมบอกไปอะครับ เขาไปตรวจนี่น่าน่าสิคือกันเนาะน่าสิคือกันกับกับที่ผมบอกไป เพราะว่าคลิปคลิปเก่าผมก็เคยบอกไปแล้วว่า ตรวจโรคไปตรวจอยู่ไสเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะถ้าไผบ่เข้าใจก็เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังผมก็ได้เนาะถ้าเว้าในคลิปนี้ไปนำมันมันก็สิยาวเนาะว่านี่ก็สิบห้านาทีแล้วเนาะเว้าในคลิปนี้มันก็สิยาวเนาะครับผม หมายเหตุครับหมายเหตุ การสัมภาษณ์และตรวจ สุขภาพต้องทำตามวันที่กำหนดเท่านั้นนี่แหละครับคือปัญหา ไปช้าอาจสิบ่ได้ตรวจครับนี่แหละคือปัญหา นะครับต้องต้องต้องไปให้เร็วๆไปให้แต่เช้าคือว่าแปดโมงนี่ แปดโมงแปดโมงกว่าๆนี่แปดโมงห้านาทีสิบนาที เจ้าต้องไปอยู่ ไอ้โรงเรียนเรวดีแล้วนะครับไปท่าอยู่หม้องตรวจโรคแล้วมันจั่งสิเร็วมันจั่งสิง่ายนะครับเพราะว่าเราต้อง เข้าไปรออยู่หม้อง อยู่หม้องไอ้อิหยังเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์คิดเงินเนาะหม้องจ่ายเงินนั่นน่ะนะครับท่าอยู่หั้นโดนโดนเติบอยู่ครับซั่วว่าซั่วว่าสิได้ตรวจเนาะ แล้วก็สองครับอันนี้หมายเหตุสองเพื่อป้องกันความสับสน ในการรับข้อมูลข่าวสารให้ดูข้อมูลเฉพาะกลุ่มไลน์ของตัวเองเป็นหลักนะครับ <coughs> ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง อยู่ในกลุ่มไลน์ของเจ้าของเป็นหลักเนาะครับอันนี้ผมเว้านี่อันนี้อันนี้ที่ผมออกมาเว้านี่คือ ของผู้เพิ่นที่ สิไปรับการตรวจโรคตรวจสุขภาพอันนี้ของวันที่สิบเก้าเนาะครับอันนี้ของวันที่สิบเก้า บางเทื่อของกลุ่มไลน์เจ้านี่อาจสิคืออาจสิบ่เป็นคือผมเว้าก็ได้นะครับเนาะอาจสิบ่เป็นคือของผมเว้าก็ได้ เพราะว่า บางเทื่อนี่เพิ่นก็บอกอยู่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยนแปลงบางเทื่อแอดมินก็อาจสิเปลี่ยนแปลง ให้เจ้าเบิ่งในกลุ่มไลน์เอานะครับให้เจ้าเบิ่งในกลุ่มไลน์เอาเช็กในกลุ่มไลน์เจ้าของเนาะ บางเทื่ออาจสิ บ่เป็นคือผมเว้าก็ได้บางเทื่ออาจสิเป็นคือผมเว้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จั่งซี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่แอดมินเพิ่นสิแจ้งนะครับแต่ว่าอันนี้แค่ผมมาแนะนำซื่อแค่ผมมาแนะนำซื่ออยากให้ตรวจเร็วนะครับอยากให้กลับบ้านเร็วนะ มันจั่งบ่ได้ไปท่ากันโดนนะครับอันนี้คือ คือผมมาบอกไว้ซื่อๆนะครับเนาะถ้า สงสัยอิหยังหม้องใดก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับเนาะถ้าผมรู้เดี๋ยวผมอาจสิ มาตอบให้เนาะมาตอบให้มาบอกว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะห่าเที่ย มีอิหยังขาดตกบกพร่องนะครับอันนี้ผมก็ ขอโทษไว้ก่อนเลยนะครับขอโทษไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันมันบ่แม่นของกลุ่มผมเนาะผมเอา อันนี้คือกลุ่มหลังๆผมคือว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่คือผมนะผมผมยังเอามาเว้าสู่กันฟังนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะครับฝากช่อง YouTube บ่าวสงกรานต์ลูกอีสานบ้านเฮานะครับเข้าไปกด ไลค์กดติดตามกันไว้นำถ้ามีข่าวสารอิหยังผมมีมาแจ้งนะครับแล้วก็กดติดตามทางเพจของผมไว้นำเด้อครับเด้อ มีข่าวสารอิหยังผมอาจจะสิได้แจ้งลงเพจก่อนนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ